ารกิจในการสำรวจดวงจันทร์นะคะ เพราะว่าต้องบอกว่ามีหลายประเทศทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศมหาอำนาจ ประสบความสำเร็จในความพยายามที่จะส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ในรูปแบบต่างๆนะคะ ก็ถ้าย้อนไปดูภารกิจแรกเนี่ยเกิดขึ้นก็คือยานอะพอลโลที่ครั้งนั้นเนี่ยเคยพามนุษย์ขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ตั้งแต่เมื่อ ห้าสิบสี่ ปีก่อนหน้านี้ แล้วก็ล่าสุดนะคะ ในอีก สอง ปีข้างหน้านี้แหละค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ภายใต้โครงการอาร์ทีมิสที่นำโดยสหรัฐนะคะ ก็เตรียมที่จะส่งนักบินอวกาศกลับขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ไปเหยียบพื้นผิวดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ภายใต้โครงการอาร์ทีมิสสามด้วย เดี๋ยวรอติดตามภารกิจนี้กันค่ะ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียนะคะ ถือเป็นอีกชาติหนึ่งที่ก็ประสบความสำเร็จเหมือนกันในการสำรวจดวงจันทร์นะคะ เพราะว่าล่าสุดยานลูน่า ยี่สิบห้า ค่ะ ที่ส่งขึ้นไปเพื่อสำรวจบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์นะคะ มีกำหนดการที่จะลงจอดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยกำลังโคจรอยู่ที่บริเวณวงโคจรของดวงจันทร์ค่ะ ก็มีการบันทึกภาพแรกของดวงจันทร์นะคะ แล้วก็ได้ถ่ายทอดส่งกลับมายังโลกของเราเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภาพที่ว่านี้กันนะคะ ล่าสุดค่ะทางรอสคอสมอสซึ่งเป็นสำนักงานอวกาศของรัสเซียออกมาเปิดเผยผ่านทางเทเลแกรมนะคะ บอกว่ายานลูน่า ยี่สิบห้า เนี่ยได้บันทึกภาพแรกบริเวณพื้นผิวของดวงจันทร์ค่ะ แล้วก็ส่งกลับมายังโลกแล้วนะคะ ก็เป็นภาพของแอ่งหลุมซีแมนทางขั้วใต้บริเวณด้านไกลของดวงจันทร์ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย รัสเซียได้ปล่อยยานลูน่า ยี่สิบห้า ขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ค่ะ เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของการสำรวจอวกาศของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่อดีตสหภาพโซเวียตเคยส่งยานลูน่า ยี่สิบสี่ ขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ ครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ สำหรับยานลูน่านะคะ ก็ได้ถ่ายภาพผิวดวงจันทร์ครั้งแรกวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ เป็นการถ่ายภาพแบบเซลฟี่ดวงจันทร์ในระยะไกลนะคะ แล้วก็มีโลกของเราเนี่ยเป็นฉากหลังค่ะ ซึ่งยานลูน่า ยี่สิบห้า ก็ยังคงจะอยู่ในวงโคจรของดวงจันทร์ต่อไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะลงจอดก็คาดว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ที่จะลงจอดใกล้กับบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์ค่ะ สาเหตุที่เลือกไปลงจอดใกล้กับขั้วใต้ของดวงจันทร์นะคะ เนื่องจากเชื่อว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่เต็มไปด้วยแผ่นน้ำแข็งค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าการลงจอดบนพื้นผิวดวงจันทร์เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้นะคะ ยานลูน่า ยี่สิบห้า ก็จะออกปฏิบัติภารกิจในการไปค้นหาแผ่นน้ำแข็ง รวมถึงปฏิบัติการต่างๆทางวิทยาศาสตร์ ในระหว่างที่ดำเนินภารกิจของการสำรวจพื้นผิวดวงจันทร์ค่ะ โดยคาดว่ายานลูน่า ยี่สิบห้า ก็จะปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปีด้วยกัน จริงๆรัสเซียนั้นถือว่าไม่ได้เป็นเพียงแค่ชาติเดียวนะคะที่ไปสำรวจขั้วใต้ของดวงจันทร์ค่ะเพราะว่าก็ยังมีอีกหลากหลายประเทศทีเดียวนะคะที่ก็ส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจบนดวงจันทร์ด้วยเหมือนกันจากข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าประเทศมหาอำนาจหลายประเทศทีเดียวนะคะส่งยานขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์อย่างลำล่าสุดที่ลงจอดดวงจันทร์มาแล้วอย่างเช่นในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า องค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติสหรัฐหรือว่า นาซา ครั้งนั้นเนี่ยก็ส่งยานอะพอลโล สิบเจ็ด ลงจอดบนดวงจันทร์นะคะก็ถือเป็นครั้งสุดท้ายของภารกิจอพอลโลจากทั้งหมด สิบเจ็ด ภารกิจด้วยกันเหตุการณ์สำคัญก็เกิดขึ้นในภารกิจอพอลโล สิบเอ็ด ค่ะเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ที่ครั้งนั้นเนี่ยนีลอาร์มสตรองถือเป็นมนุษย์คนแรกเลยนะคะที่ได้ก้าวลงสู่พื้นผิวหลุมอุกกาบาตของดวงจันทร์ก็คือเป็นมนุษย์คนแรกที่เหยียบพื้นผิวของดวงจันทร์ได้สำเร็จเป็นคนแรกของโลกนั่นเองค่ะหลังจากนั้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ยานสำรวจลูน่า ยี่สิบสี่ ของอดีตสหภาพโซเวียตก็ลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จด้วยเช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ถัดมาจากนั้นนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะจีนส่งยานสำรวจที่มีชื่อว่าฉางเอ๋อห้าลงจอดบนดวงจันทร์ได้สำเร็จนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยยานลูน่า ยี่สิบห้า ของรัสเซียก็เตรียมลงจอดที่บริเวณใกล้กับขั้วใต้ของดวงจันทร์ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้แล้วเหมือนกันค่ะแล้วก็จากนั้นนะคะก็ยังจะมียาน Chandrayaan-3 ซึ่งเป็นยานสำรวจดวงจันทร์ของอินเดียค่ะเตรียมที่จะลงสำรวจแล้วก็ลงจอดที่ขั้วใต้ของดวงจันทร์เหมือนกันนะคะช่วงวันที่ ยี่สิบสาม หรือว่า ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้แหละค่ะแล้วก็เดี๋ยวปีหน้านะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้โครงการฉางเอ๋อของจีนก็จะมีภารกิจที่มีชื่อว่าฉางเอ๋อหกซึ่งจะเป็นภารกิจที่จะมียานไปลงจอดบริเวณใกล้ขั้วใต้ของดวงจันทร์นะคะก็จะปฏิบัติภารกิจแล้วก็ส่งตัวอย่างดินของดวงจันทร์เนี่ยกลับมายังโลกด้วยค่ะ ถัดไปอีกหนึ่งปีค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คราวนี้จะเป็นโครงการ Artemis ซึ่งนำโดยสหรัฐนะคะเป็นโครงการที่มีแผนจะส่งนักบินอวกาศเนี่ยก็ลงสู่พื้นผิวของดวงจันทร์นะคะในภารกิจ Artemis สาม ค่ะเรียกว่ามีหลากหลายภารกิจเกิดขึ้นต่อเนื่องไล่เรียงกันไปในแต่ละปีแต่ละปีในการสำรวจดวงจันทร์เลยนะคะเพราะว่าถัดไปอีกหนึ่งปีค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็จะเป็นการสำรวจที่ส่งยานสำรวจที่มีชื่อว่าฉางเอ๋อเจ็ดของจีนนะคะก็จะลงไป สำรวจบนดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ถัดไปจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะก็จะเป็นปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่จะมีการส่งยานช้างเอ๋อแปดขึ้นไปปฏิบัติภารกิจด้วยเรียกว่าในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันไม่กี่ปีนี้แหละค่ะจะมีทั้งยานอวกาศของทั้งสหรัฐของทั้งอินเดียแล้วก็ของจีนรวมถึงรัสเซียด้วยนะคะไปสำรวจบริเวณขั้วใต้ของดวงจันทร์กันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะทางคณะผู้บริหารองค์การบริหารอวกาศแห่งชาติจีนหรือว่า ซี เอ็น เอส เอ แล้วก็สำนักงานอวกาศรัสเซียหรือว่า Roscosmos ในฐานะองค์การอวกาศแห่งชาติของทั้งสองประเทศค่ะเขามีการลงนามกันนะคะในหนังสือบันทึกข้อตกลงเพื่อสร้างสถานีบนดวงจันทร์ในชื่อว่าสถานีวิจัยดวงจันทร์นานาชาติหรือว่า International Lunar Research Station ไอ แอล อาร์ เอส ค่ะก็จะไปสร้างบนพื้นผิวดวงจันทร์นะคะหรือว่าอาจจะเป็นในวงโคจรรอบดวงจันทร์เพื่อที่จะใช้เป็นฐานในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่มีความหลากหลายในระยะยาวค่ะไม่ว่าจะเป็นการสำรวจดวงจันทร์การไปใช้ประโยชน์จากดวงจันทร์การสังเกตการทางดาราศาสตร์จากดวงจันทร์การทดลองทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานบนดวงจันทร์รวมไปถึงการทดสอบเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะแม้ว่าโครงการ ไอ แอล อาร์ เอส จะนำโดย ซี เอ็น เอส เอ ของจีนแล้วก็ Roscosmos ของรัสเซียค่ะแต่ก็ทั้งสองประเทศนะคะพร้อมที่จะสนับสนุนให้ชาติอื่นๆที่มีความสนใจเข้ามามีส่วนร่วมได้ค่ะในโครงการนี้เพื่อที่จะเสริมสร้างแล้วก็แลกเปลี่ยนการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกันนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีการประกาศระบุถึงวันเวลาที่ชัดเจนในการที่จะเริ่มต้นก่อสร้างรวมถึงช่วงระยะเวลาที่จะเสร็จสิ้นการก่อสร้างสถานีวิจัยที่จะเกิดขึ้นบนดวงจันทร์นะคะว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนอย่างไร มีรายงานนะคะบอกว่าอีกหนึ่งโครงการที่สำคัญที่ต้องติดตามก็คือทางองค์การ NASA ของสหรัฐค่ะอย่างที่รายงานกันไปว่าตอนนี้กำลังดำเนินโครงการ Artemis ก็คือเป็นโครงการสำคัญค่ะที่หวังจะพามนุษย์เนี่ยค่ะกลับขึ้นไปเหยียบพื้นผิวของดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าหากว่าโครงการ Artemis เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ก็จะสามารถส่งนักบินอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ได้อีกครั้งในอีกสองปีข้างหน้านี้นะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็การขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ครั้งนี้ค่ะจะไปสร้างพื้นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ในระยะยาวด้วยนะคะคือทั้งบนพื้นผิวของดวงจันทร์แล้วก็ทั้งในวงโคจรรอบดวงจันทร์ด้วยคือ NASA ก็บอกว่าหวังว่าสิ่งที่จะได้จากโครงการ Artemis นี้น่าจะเป็นปัจจัยที่จะช่วยสนับสนุนการส่งนักบินอวกาศเนี่ยขึ้นไปสำรวจที่ดาวอังคารต่อไปด้วยค่ะสำหรับ NASA นั้นได้ดำเนินโครงการ Artemis ของสหรัฐนะคะที่ก็มีการประสานความร่วมมือกับเอกชนหลายบริษัทรวมถึงอีกเจ็ดชาติด้วยกันค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งญี่ปุ่นออสเตรเลียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อิตาลีลักเซมเบิร์กสหราชอาณาจักรรวมถึงแคนาดาด้วยนะคะในขณะที่มีทั้งบราซิลแล้วก็อีกหลายประเทศค่ะก็แสดงท่าทีว่าอยากจะมีส่วนร่วมในโครงการ Artemis ด้วยเช่นเดียวกันค่ะทาง NASA นะคะได้ดำเนินโครงการ Artemis ของสหรัฐแล้วก็ มีความร่วมมือทางด้านอวกาศเกิดขึ้นอีกหลายโครงการตามมาด้วยนะคะ โดยตามรายงานเนี่ยยังมีความร่วมมือทางอากาศทางอวกาศนะคะ ระหว่างรัสเซียกับจีนด้วยนะคะ ซึ่งรัสเซียเองเนี่ยก็มีความร่วมมือทางด้านอวกาศกับสหรัฐมาก่อนหน้านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการสถานีอวกาศนานาชาติค่ะ ส่วนความร่วมมือทางด้านอวกาศระหว่างจีนกับสหรัฐโดยตรงเนี่ยในปัจจุบันนี้ไม่สามารถทำได้แล้วนะคะ เพราะว่าติดข้อจำกัดทางด้านกฎหมายของสหรัฐ เพราะว่ารัฐบาลสหรัฐนั้นเขาห้ามไม่ให้องค์การนาซาและสำนักงานนโยบายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของทำเนียบขาวไปร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีอวกาศกับประเทศจีนค่ะ นอกจากว่าทางสภาคองเกรสของสหรัฐนั้นจะให้การอนุมัติอย่างเป็นทางการออกมาก่อนนะคะ ทีนี้นอกจากสามชาติที่ว่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งรัสเซียทั้งจีนแล้วก็สหรัฐแล้ว ยังมีอีกหลายชาติในภูมิภาคอื่นๆด้วยค่ะ ที่ก็หวังจะพยายามสร้างความร่วมมือทางด้านเทคโนโลยีอวกาศด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นฝรั่งเศสที่ศูนย์การศึกษาอวกาศแห่งชาติฝรั่งเศสค่ะ ในฐานะองค์การอวกาศแห่งชาตินะคะ ก็ได้ตกลงในโครงการความร่วมมือด้านการสำรวจอวกาศกับจีนด้วย แล้วก็กลุ่มชาติยุโรปก็กำลังพยายามสร้างพันธมิตรทางด้านอุตสาหกรรมอวกาศด้วยค่ะ เพื่อหวังที่จะให้ภูมิภาคยุโรปนะคะ ได้มีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นอีกขั้วหนึ่งทางด้านของเทคโนโลยีอวกาศ นอกเหนือไปจากสหรัฐ รัสเซียแล้วก็จีน ซึ่งถือว่านำหน้าหลายประเทศของโลกไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของการสำรวจอวกาศในแง่มุมต่างๆค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN ข่าวค่ำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ด้วยค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการข่าวสดๆ รวมถึงคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจด้วยค่ะ